ค่ะเราอยู่กันในช่วงสุดท้ายของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะยังอยู่กับอาจารย์วั้งพลังจิตกับวันนี้ที่เราจะมาพูดกันในเรื่องการจัดบ้านในช่วงปีใหม่การจัดบ้านต้อนรับปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรอยากจะให้อาจารย์วั้งดูดวงหรือว่าดูฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะก็โทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะอยากติดตามรายการของเราก็สามารถดูได้ค่ะที่จาน พี เอส ไอ ค่ะจานดำช่อง หนึ่งสองสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะคะแล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะแล้วก็ยังสามารถติดตาม Facebook ของช่องเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisiontv ค่ะค่ะและวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันต่อกับในเรื่องของการจัดบ้านต้อนรับปีใหม่การจัดบ้านช่วงปีใหม่เมื่อกี้เราพูดกันไปในเรื่องของการไหว้เจ้าที่ว่ามีอาหารมีน้ำ
อืม
มีอาหารสามอย่างน้ำสามอย่างใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ละอาหารสามอย่างเยอะไป
อาหารเยอะไปแต่จำได้ว่ามีน้ำสามอย่างค่ะอาจารย์
บอกว่าเออให้มีคาวมีหวานนะคะแต่ว่าบางที่เนี่ยก็ไม่ได้นิยมไหว้เรื่องของอาหารคาวปลามากนักนะคะแต่ว่าที่แน่ๆเลยที่ต้องใช้นะคะแล้วก็จำเป็นมากๆเพราะสิ่งที่คุณถวายท่านก็จะเกิดเป็นสิริมงคลกับตัวเรา
อ๋อข้าวหวานแล้วก็น้ำสามอย่าง อ๋อ
ก็คือควรจะต้องมีผลไม้รากไม้สองต้องมีขนมหวานมงคล
ค่ะ อ๋อ
ขนมหวานมงคลเนี่ย
ทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอาจารย์
อ่าใช่ถ้วยฟูขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะขนมชั้นนะคะหลายๆอย่างนะคะทองหยิบทองหยอดตระกูลทองทั้งหลายเนี่ยไหว้เถอะค่ะเป็นมงคลกับตัวเอง
โอเคค่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็มีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์วั้งอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสมทวิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณสมทวินรบกวนพูดดังๆหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้มีอะไรจะสอบถามอาจารย์วั้งคะ
ค่ะอยากรู้ว่าบ้านที่อยู่อาศัย จัดฮวงจุ้ยดีไหม
ค่ะ
น่ะบ้านเลขที่เลยจ๊ะ
บ้านเลขที่สี่สิบสองค่ะ
ค่ะหมู่ที่เท่า
บ้านเลขที่สี่สิบ
หมู่
ไหร่คะ
สอง
หมู่สองค่ะ
สี่สิบสองหมู่สองอุ้ยบ้านหลังนี้ดีอยู่แล้ว นะคะบ้านหลังนี้ดีอยู่แล้วถามจริงๆนะอยู่กันหลายคนไหม
อ๋อ อยู่กันสามคนค่ะ
อ๋อสามคนเองเนาะโอเค บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่อยู่กันมาค่อนข้างจะนานพอสมควรนะคะเป็นลักษณะบ้านที่มีเรื่องของการทำงานที่เหมือนคน เอ่อเขาเรียกว่ามีใครสักคนหนึ่งในบ้านนี่มีค้าขายไหม
ค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะ
อ่า
ค่ะคุณสมทวินคะรบกวนปิดเสียงโทรทัศน์ที่บ้านก่อนนะคะฟังเสียงจากโทรศัพท์อย่างเดียวได้ไหมคะ
ได้ค่ะฟังอยู่ค่ะ
ค่ะ
ปิดเสียงทีวีก่อนเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะโอเคค่ะถามต่อเลยค่ะ
โอเค บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่นะคะจะต้องมีคนอาศัยในบ้านนั้นทำการค้าขาย ก็จะส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองที่ดีเพราะกำลังเลขของบ้านนั้นทำให้เรื่องการค้าและการเงินนั้นค่อนข้างจะคล่องตัวเป็นลักษณะเงินหมุนก็จริงนะคะเป็นเงินหมุนก็จริงแต่ว่าถือว่ามีความคล่องตัวที่ดี
ค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะในทุกๆปีนะในทุกๆปีเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือหนึ่งต้นปีใหม่ต้นศักราชและสงกรานต์ควรการควรมีการจัดวางไหว้กลางแจ้งนะคะเพื่อไหว้เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะที่ปกปักรักษาอยู่ก็จะทำให้บ้านเราเนี่ยเป็นสิริมงคลทำมาค้าขายคล่องตัวดีน่าดูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วขอตินิดนึงนะเราเดินเข้าบ้านไปด้านซ้ายมืออะไรที่เป็นกล่องเป็นลังที่มันรกที่มันเลอะเทอะที่มันเยอะแยะรองทงรองเท้าจัดวางใหม่ได้ไหม
ซ้ายมือเข้าบ้านไป
อ่า
อ๋อค่ะ
โอ้ค่ะคืออะไร
<laughs>
นะ
มีค่ะ
เออจัดให้มันเรียบร้อยหน่อยเพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นมุมครอบครัวนะคะ
ค่ะ
บอกว่าบ้านนี้เนี่ยถ้าจัดมุมครอบครัวให้ดีการทำมาหากินก็จะดีเพราะความเป็นมงคลก็จะเกิดไม่ต้องพูดกันคุยกันด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจบ่อยๆครั้งนะคะบางทีพูดไปอย่างหนึ่งคิดไปอย่างหนึ่งอยากให้เป็นอย่างนี้ก็ไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่กันแค่นั้นนะก็เลยมีบ้างนะถกเถียงกันนะคะเหมือนเหมือนนั้นเขาบอกว่ารักกันแหละแต่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
น่าจะใช้โทรศัพท์คนละระบบนะ
อ๋อ
ต้องเปลี่ยนใหม่ไปจัดมุมนี้นะคะกองเกิงเนี่ยไม่ต้องไปบ้าสมบัตินะคะเก็บได้ขายได้ทิ้งเลยค่ะที่ใส่ของไว้เพราะว่าส่วนใหญ่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคนที่อยู่อาศัยเห็นอะไรที่ยังไม่เสียหายมักจะเก็บไว้แล้วบอกเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่ต้องไปบ้าสมบัตินะเอาทิ้งๆไปรองท้องรองเท้าจัดให้เรียบร้อยนะคะแล้วดูซิว่าเออในบ้านบรรยากาศมันดีขึ้นหรือเปล่าเนาะนี่เบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดีไหมคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านดีอยู่แล้วนะคะเอ่อที่มองเห็นไม่แน่ใจว่าภาพมาชัดไหมนะแต่ถ้าเห็นนะตอนนี้คือจะเห็นอยู่ว่ามีพระองค์ประธานเป็นคล้ายกับหลวงพ่อโสธร
ค่ะ พระประธาน
อ่าเห็นไหม
ไม่ ไม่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 ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หลวงพ่อโสธรนะ
ค่ะมันมีหลวงพ่อศิลาแดงอยู่เป็นเป็นพระประจำอยู่ที่ที่บ้านเลยค่ะ
แต่เนื้อไม่ได้เป็นเนื้อสีทองปะ
ไม่ใช่ค่ะ
เนื้อเหมือนหินหินหน่อยปะ
เป็นแบบดำๆค่ะ
โอ้ ไปหาหลวงพ่อโสธรมานะคะอีกสักหนึ่งองค์นะ
ค่ะ
แล้ววางสลับที่นะคะก่อนสงกรานต์นี้วางสลับที่หลวงพ่อโสธรวางไว้ที่กึ่งกลางนะคะวางไว้ให้เป็นประธานนะคะแล้วอัญเชิญหลวงพ่อศิลาแดงเนี่ยมาเป็นรองประธานของการวางเนี่ยด้านซ้ายมือเรา
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะแล้วดูว่าการเงินดีขึ้นไหม
ค่ะ
นะ
ก็ตอนนี้มีหลวงพ่อศิลาแดงกับหลวงปู่ทวดค่ะ
อ่าหลวงปู่ทวดอยู่ที่เดิมได้ไม่มีปัญหา
หลวงปู่ทวดอยู่ขวามือหลวงพ่อศิลาแดงอยู่ซ้ายมือค่ะ
อ่าให้เอาอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นเป็นประธานวางกึ่งกลางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วดูซิว่า
แล้วโชคลาภจะมีบ้างไหมอะ
โชคลาภช่วงนี้เฉียดฉิวอยู่ตลอดเวลานะคะลาภมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จ้ะเดี๋ยวสักประมาณเดือนกุมภาหรือเดือนสองไปแล้วลองดูใหม่เนาะโชคลาภจะดีขึ้นค่ะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะค่ะสุดท้ายนี้คุณสม
แล้วของของแฟนล่ะคะโชคลาภมีบ้างไหมที่อยู่อาศัยนี้
ของแฟนใช่ไหมของแฟนก็พอกันนะคะเฉียดเฉียดลองไปอัญเชิญหลวงพ่อโสธรมาดูแล้วดูซิว่าโชคลาภมาไหม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณสมท
ค่ะขอบคุณ
โอ้
วินค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ ขอขอให้อวยพรอวยพรปีใหม่หน่อยได้ไหมคะ
เปิดมาเจอวันนี้วันแรก ค่ะ
ค่ะขออวยพรปีใหม่หน่อยค่ะ
ค่ะ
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 อยากให้อาจารย์อวยพรปีใหม่ให้
เอา
อ๋อได้
มั่ง
อ๋ออยากให้อาจารย์อวยพรปีใหม่
ได้โอเค ค่ะก็ขออวยพรนะคะวันปีใหม่นะให้คุณสมทวินและครอบครัวนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญทำมาค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้สินในเร็ววันค่ะ
ค่ะ ค่ะดีใจมาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสมทวิน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นสายจากคุณสมทวินจากอ่างทองนะคะต่อไปค่ะเมื่อกี้เราพูดค้างกันอยู่ที่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อไป
ค่ะ
อืม
เข้ามาในตัวบ้านบ้างค่ะอาจารย์ปีใหม่นี้ควรจัดปรับเปลี่ยนกันยังไงบ้าง
อ่ะ แล้ว แล้วนอกจากการไหว้เจ้าที่เจ้าทางกลางแจ้งนะคะหรือศาลที่เราไหว้อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะให้ดูเรื่องของต้นหมากรากไม้ในบ้านด้วย
ค่ะ
ควรให้มีชีวิตอยู่ให้สดชื่นเป็นสีเขียวกิ่งก้านใบให้สะอาดสะอ้านด้วยการรดน้ำอยู่อย่างเสมอ
ค่ะ
เมื่อเข้าไปถึงในบ้านไม่ว่าจะเป็นแบบหิ้งพระหรือเป็นแบบห้องพระก็ดีนะคะควรทำความสะอาดมิให้ฝุ่นนะคะเกาะหรือจับอยู่ในส่วนที่เป็นองค์พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบนโต๊ะหมู่หรือบนหิ้งมากนักเพราะนั่นมันหมายถึงในเรื่องของปัญหาทางการเงินหมายถึงปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นควรทำความสะอาดอยู่บ่อยครั้งไม่ต้องรอให้เป็นสงกรานต์แล้วค่อยส่งน้ำนะการส่งน้ำพระหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเนี่ยสามารถทำได้อยู่บ่อยๆครั้งค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อ่าแล้วที่สำคัญเดินเข้าบ้านปุ๊บขวามือแรกนั่นคือการเงินทำอย่างไรให้มันดีก็คือไม่รกไม่เลอะไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วไม่เป็นที่วางถังขยะ
ขวามือไม่เป็นที่วางถังขยะ
อ่าเดินเข้าบ้านและเดินเข้าบ้านเหมือนกันด้านมุมซ้ายมือนั่นคือมุมของครอบครัวนะคะเหมือนเมื่อกี้ที่บอกคุณสมทวินไปมุมของครอบครัวนั้นคุณอยากให้เป็นอย่างไรนะคะพยายามทำและจัดวางปรับให้ดีเพราะคนเราพื้นฐานไม่มีอะไรมากในบ้านนะ
ค่ะ
คือจะไม่มีรายละเอียดอีกเยอะนะคะแต่พื้นฐานหนึ่งการเงินดีครอบครัวมั่นคงความสุขก็อยู่แล้วค่ะในบ้านเรา
ค่ะอืมค่ะเราจะมารับสายต่อไปกันค่ะเป็นสายจากคุณสมจิตจากกำแพงเพชรค่ะสวัสดีค่ะคุณสมจิต
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณสมจิตรบกวนพูดดังๆหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะวันนี้มีอะไรจะถามอาจารย์วั้งคะ
เอ่อจะถามเอ่อเรื่องบ้านที่อาศัยอยู่อะค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เลยจ๊ะ
บ้านเลขที่ หนึ่งแปดหนึ่งค่ะหมู่หนึ่ง
หนึ่งแปดหนึ่งหมู่หนึ่งอะคะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งโอ้ยสุดยอด
ค่ะ
บ้านหลังนี้ดีอยู่แล้วมีบ้านเหมือนศาลเจ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายอย่างนะคะ ได้มาบ้างบูชามาบ้างถามอย่างนี้ก่อนว่าตัวของเอ่อคุณพี่สมจิตตอนนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย
ตอนนี้อายุห้าสิบแปดค่ะ
ห้าสิบแปดนะ
ค่ะ
เกิดนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย นะ
อะไรคะ
เกิดมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ห้าสิบแปดปีเข้าไปแล้วห้าสิบแปดเนี่ยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะในปีนี้นะในปีนี้ไปจนถึงประมาณไม่เกินปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์ของการจัดปรับทำโยกย้ายซ่อมแซมต่อเติมตกแต่ง
ค่ะ
นะคะคือมันมีเรื่องต้องเสียเงินกับเรื่องบ้านแน่ๆแต่เป็นการเสียเงินไปแล้วทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
สมบูรณ์ขึ้นบนมงคลขึ้นถามตรงนี้ก่อนว่าตอนนี้มัวแต่กังวลเรื่องเงินทองทองใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าดวงพี่สมจิตนี่ใช้ตังค์ตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วส่วนใหญ่เนี่ยใช้ไปกับอะไรรู้ไหมเรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องใช้บริวารในบ้าน
<laughs> ทำไมฮะไม่ได้ยินนะ
นะคะ
ยังไงคะ
อ่า
ได้ยินไหม
ค่ะค่ะ
เงินของพี่สมจิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็หมดไปกับเรื่องกินเรื่องอยู่ของบริวารในบ้านนั่นแหละค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะจริงค่ะ
ไม่ได้ไปเสียด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องหรอกนะเพราะดวงพี่สมจิตเนี่ยเป็นดวงบ่อน้ำและเป็นบ่อน้ำของบ้านก็คือใครร้อนใครหิวใครเหนื่อยใครเลอะเทอะก็มาตรงเนี้ยได้หมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะคะเป็นคนที่รักครอบครัวญาติมิตรมากกำลังของบ้านของคุณเนี่ยเป็นเลขกำลังยกญาติอยู่แล้ว
ค่ะจ้ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ใครไปใครมาก็มาบ้านนี้ค่ะกลับไปก็ไม่เคยมือเปล่าละค่ะ
ค่ะ อ๋อจริงเลยค่ะเนี่ย
เอ่อท้องก็อิ่มนะคะกระเป๋าก็เต็มนะ
ค่ะ ค่ะ
เดินออกไปในมือก็ไม่ว่างหรอกต้องได้อะไรหิ้วหอบกลับบ้านกันไปทั้งนั้นแหละบ้านนี้ดีอยู่แล้วเจ้าที่ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดี
จ้ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ ติอยู่เรื่องเดียว
ค่ะ
บางครั้งการสวดมนต์สวดบ้างไม่สวดบ้างเท่านั้นเอง
อ๋อจริงเลยค่ะ
นะคะติแค่เนี้ยเรื่องเนี้ยเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดมนต์ของคุณสมจิตเนี่ยเสริมเรื่องบารมีทางคำพูดเวลาที่ใครพูดคุณสมจิตรับปากแต่เวลาที่คุณสมจิตไปพูดกับใครคนไม่ค่อยรักษาสัจจะกับเรา
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นหมั่นสวดนะคะเป็นการลงทุนที่น้อยมากอาศัยความศรัทธาเท่านั้นเอง
ค่ะอืม ค่ะค่ะค่ะ
นะคะแล้วก็โชคดีปีใหม่ค่ะสำหรับปีนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะติดตามกันไปเรื่อยๆนะฮวงจุ้ย
ค่ะ
ค่ะ
พลิกชีวิตโอเคนะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอขอบคุณคุณสมจิตมากนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะและนั่นก็เป็นสายจากทางบ้านวันนี้เป็นสายสุดท้ายของวันนี้คุณสมจิตจากกำแพงเพชรค่ะค่ะอาจารย์ครับไปต่อเรื่องของการจัดปีใหม่ในบ้านอีกสักนิดนึง
อืม อืม จัดยังไม่เสร็จนะบ้านเราเนี่ย
ยังไม่เสร็จไปอีกนิดนึงค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ทางขวามือเป็นเรื่องเงินซ้ายเป็นเรื่องครอบครัวต่อค่ะอาจารย์
เออ อ่า อ่า นี่พื้นฐานเนี่ยให้ไปดูแค่นี้ก่อนนะคะเพราะจริงๆแล้วเรื่องของบ้านเนี่ยมีรายละเอียดอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยซึ่งก็ต้องว่ากันเป็นรายบุคคลไปแล้วก็ว่ากันเป็นว่า บ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนั้นเป็นแบบไหน แต่นี่คือสิ่งที่ให้ไว้เพื่อเป็นความรู้ในการที่จะจัดปรับทำวายเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับบ้านตัวเองได้
ค่ะ
หนึ่ง การให้ความสำคัญกับเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สอง การให้ความสำคัญและใส่ใจดูแลหน้าหิ้งหน้าพระ และสาม
ค่ะ
การจัดมุมสำคัญของครอบครัวคือ มุมการเงินเดินเข้าบ้านขวามือแรกการเงิน เดินเข้าบ้านซ้ายมือแรกคือครอบครัวทำสองมุมนี้ให้ดีซะก่อนนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วพื้นฐานของความสุขความสบายใจความเป็นมงคลก็คือเงินและครอบครัวค่ะ
อืมค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วั้งพลังจิตนะคะที่มาพูดคุยกับเราในเรื่องของการจัดบ้านปีใหม่ค่ะและท่านผู้ชมท่านไหนนะคะต้องการที่จะโทรคุยสายสดหน้าไมค์กับอาจารย์วั้งค่ะโทรมาได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา
อืม
สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะแต่แต่เราจะมีหมอดูมาปรับเปลี่ยนไปทุกๆวันจะไม่ใช่อาจารย์วั้งคนเดียวค่ะก็จะมีหมอดูทางด้านอื่นๆมาคุยในเรื่องของฮวงจุ้ยค่ะโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะแล้วก็สามารถทิ้งข้อความไว้ที่หน้า
อืม
Facebook ได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisiontv ค่ะนอกจากนี้ค่ะหากท่านผู้ชมท่านไหนอยากจะเจาะลึกแบบรายละเอียดคุยฮวงจุ้ยแบบละเอียดก็สามารถโทรติดต่ออาจารย์วั้งได้ที่ดอกจันสามสามหก
นี่
สามสามหกเอาไม่ขออภัยค่ะดอกจันสามสามหกสอง สามศูนย์หนึ่งแล้วโทรออกค่ะแล้วก็เบอร์ส่วนตัวของอาจารย์วั้งค่ะศูนย์ แปด สี่ สาม หก หนึ่ง แปด แปด สาม หนึ่งค่ะค่ะนอกจากนี้ค่ะวันนี้ค่ะอาจารย์วั้งก็มีของมาแจกคุณผู้ชมค่ะเป็นยัน
นี่โอกาสพิเศษ
เป็นยันพระพิฆเนศค่ะซึ่ง จากอาจารย์วั้งค่ะท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะก็โทรติดต่อมาได้ที่ทางช่องของเราค่ะที่หมายเลข ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะก็จะมีทางทีมงานค่ะทีมงานของเราก็จะตอบรับรับสายคุณผู้ชมแล้วก็จะติดต่อถึงวิธีการจัดส่งหรือว่าท่านผู้ชมจะมารับที่สถานีหากอยู่ไกลเราก็จะมีการจัดส่งให้ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเวลาของรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตก็หมดลงแล้ววันนี้ดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดและอาจารย์วั้งพลังจิตก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ